วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ แผนที่จักรวาลสำรวจเอกภพที่กว้างใหญ่ เอกภพที่เราอาศัยอยู่นั้นกว้างใหญ่เกินกว่าจินตนาการของเราในทุกๆทิศทางที่เรามองออกไปเราเห็นดวงดาวที่เปล่งประกายและสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมการสำรวจเอกภพไม่เพียงแต่เป็นการเดินทางทางกายภาพแต่เป็นการค้นหาความรู้เพื่อเข้าใจตำแหน่งของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ตั้งแต่อดีตกาลมนุษย์ได้พยายามมองดูท้องฟ้าและดวงดาวด้วยความทึ่งเริ่มจากตาเปล่าจนถึงกล้องโทรทัศน์ที่ทรงพลังการสำรวจด้วยสายตาพาเราไปสู่การค้นพบว่าเอกภพไม่ได้มีเพียงระบบสุริยะแต่เป็นท้องฟ้าที่กว้างไกลเต็มไปด้วยดาราจักรและสสารที่มองไม่เห็น ในยุคโบราณแผนที่ดาวอาจจะอยู่บนแผ่นกระดาษหรือบนท้องฟ้าที่ประทับอยู่ในตำราวิชาโหราศาสตร์ แต่เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้า เราสามารถบันทึกและคำนวณตำแหน่งของดวงดาวได้อย่างแม่นยำทำให้แผนที่จักรวาลมีความสมบูรณ์มากขึ้น กล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างฮับเบิลและเจมส์เว็บช่วยให้เรามองเห็นจักรวาลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นมองไปไกลถึงดวงดาวและดาราจักรที่อยู่ห่างออกไปหลายพันล้านปีแสงและนี่คือก้าวสำคัญในการทำแผนที่จักรวาลให้ละเอียดมากขึ้น การค้นพบว่าดาราจักรนั้นมีหลากหลายรูปแบบทำให้เรารู้ว่าจักรวาลมีโครงสร้างที่ซับซ้อนเช่นกาแล็กซีสว่างขนาดใหญ่หรือคลื่นฝุ่นในอวกาศและนี่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้แผนที่จักรวาลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แผนที่จักรวาลเผยให้เราเห็นถึงการกระจายตัวของดาราจักรที่อยู่ในรูปแบบโครงสร้างเป็นชั้นๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจักรวาลนั้นมีการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอและเป็นไปตามแบบแผนที่คำนวณได้ การทำแผนที่จักรวาลไม่ได้ใช้เพียงแสงที่มองเห็นแต่ยังใช้คลื่นวิทยุและรังสีจากดวงดาวและกาแล็กซีที่อยู่ไกลซึ่งช่วยให้เราเข้าใจถึงสภาพแวดล้อมของดาราจักรและโครงสร้างต่างๆได้มากขึ้น แผนที่จักรวาลช่วยให้เราค้นพบพลังงานและสสารที่มองไม่เห็นเช่นพลังงานมืดและสสารมืดซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เอกภพขยายตัวอย่างรวดเร็ว แผนที่จักรวาลยังพาเราไปพบกับหลุมดำและอนุภาคมูลฐานซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการทำความเข้าใจถึงที่มาของจักรวาลและการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมอันแปรปรวนของมัน ยานอวกาศที่ออกสำรวจนอกระบบสุริยะเช่นโวเอเจอร์ได้นำข้อมูลสำคัญกลับมาสู่โลก ซึ่งเป็นข้อมูลที่ช่วยในการทำแผนที่จักรวาลจากมุมมองที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อน นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์อย่างละเอียดเพื่อสร้างแผนที่จักรวาลแบบสามมิติที่ช่วยให้เราเห็นภาพโครงสร้างจักรวาลอย่างเป็นรูปธรรม แผนที่จักรวาลทำให้เราเห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่กว้างใหญ่และมันช่วยในการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง การทำแผนที่ยังทำให้เราเข้าใจการขยายตัวของจักรวาลและการเคลื่อนที่ของดาราจักรในทิศทางต่างๆซึ่งช่วยให้เราคำนวณถึงอนาคตของเอกภพได้ดีขึ้น แม้ว่าเราจะมีแผนที่ที่ละเอียดมากขึ้นแต่จักรวาลยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับที่รอการค้นพบเช่นการมีอยู่ของชีวิตนอกโลกและปรากฏการณ์ที่เราไม่เข้าใจอย่างเต็มที่ แผนที่จักรวาลไม่เพียงแค่แสดงให้เราเห็นถึงตำแหน่งของดวงดาวและดาราจักรเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจจักรวาลอันลี้ลับ มันเป็นทั้งภาพของการสำรวจความสงสัยและความตั้งใจที่จะเข้าใจต้นกำเนิดและอนาคตของทุกสิ่ง